ข่าวล่ามาเร็วด่วนที่สุดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่ครับทาเครุครับ นอกจากที่จะมีอาการบาดเจ็บที่ขาอย่างหนักแล้วนะฮะ อัปเดตล่าสุดจากโพสต์ของทาเครุครับ ทาเครุมีอาการบาดเจ็บที่แขนครับ แขนซ้ายกล้ามเนื้อฉีกขาดครับผม โอ้โห แล้วดูครับแหมน่าจะเป็นกล้ามเนื้อไบเซปหรือกล้ามเนื้อหน้าแขนครับแหมแยกออกเป็นสองส่วนเลยครับ แล้วตอนนี้ทาเครุต้องรีบเข้าทำการรักษาอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวนะ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ นี่ครับนี่เป็นการแสดงถึงพลังการเตะพลังทำลายล้างของลูกเตะของซุปเปอร์เล็กเลยทีเดียวนะแหมนอกจากจะทำลายขาของคู่ต่อสู้นี้ทำลายยันแขนเลยทีเดียวนะ น่าจะเป็นแขนที่รับการเตะของซุปเปอร์เล็กเข้าไปนะครับ อือหือแบบนี้นี่ทำให้น่าคิดเลยครับว่าถ้าได้เจอกับรถถังอีกครั้งเนี่ย รถถังจะยังคงรับพลังการเตะของซุปเปอร์เล็กในปัจจุบันนี้ได้อีกหรือเปล่าครับแหมน่าติดตามชมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทาเครุครับ ขอให้รักษาหายได้โดยไวนะครับแหมมันต้องใช้เวลาครับกล้ามเนื้อฉีกเนี่ยฮะกว่าจะกล้ามเนื้อจะสมานกว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติครับ น่าจะนานครับ น่าจะนานเอาการครับ ก็เป็นกำลังใจให้ให้นะครับ ขอให้หายไวๆครับผม